ลอลิงค่ะเด็กๆ คุณครูวางดินสอที่เส้นสีฟ้านะคะ เขียนเส้นโค้งมาทางด้านหลัง โค้งมาทางด้านหน้า และลากเส้นตรงขึ้นไป หยุดที่เส้นสีฟ้าค่ะ จากนั้นเขียนเส้นโค้ง แบบนี้ค่ะ และลากเส้นตรงลงมา เด็กๆจะสังเกตว่ามีเส้นตรงที่1และเส้นตรงที่2นะคะ จากนั้นลากเส้นตรงกลับขึ้นไปทับรอยเดิมเลยนะ หยุดค่ะ โค้งมาทางด้านหน้าและหยุดที่เส้นสีฟ้าค่ะ ลอลิง วอแหวนค่ะ เริ่มต้นวางดินสอบริเวณเส้นสีดำ เขียนเส้นโค้งมาทางด้านหลังขึ้นไป โค้งมาทางด้านหน้า เราจะเห็นวงกลมละ โค้งกลับมาทางเดิม แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป หยุดที่เส้นสีฟ้าค่ะ จากนั้นเขียนเส้นโค้งไปทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยุดที่เส้นสีฟ้า วอแหวน สอสาราค่ะ เขียนไม่ยากเลย สอสาราเขียนเหมือนคอควายเลยค่ะ เด็กๆเขียนคอควายไปแล้ว เขียนสอสาราหยุดตรงนี้ก่อนนะ โค้งและหยุดตรงนี้เช่นกัน ลากเส้นตรงลงมานี่คือคอควาย สอสารานะ เส้นสีฟ้าตรงนี้ค่ะ เส้นสีฟ้าตรงนี้นะ ลากเส้นขึ้นไปเฉียงๆแล้วหยุดที่เส้นสีฟ้านี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นสอสาลา สอฤาษี สอฤาษีเขียนเหมือนบอใบไม้เลยค่ะเด็กๆคุณครูจินเขียนบอใบไม้เรียบร้อย จากนั้นสอฤาษีนะคะ จะมีวงกลมเล็กๆซ่อนอยู่ข้างในบริเวณบรรทัดนี้นะ แล้วก็โค้งออกไปด้านนอกนิดนึง สอฤาษี สอเสือค่ะ สอเสือเขียนเหมือนกับลอลิงเลยนะคะในช่วงแรกๆเรามาเขียนสอเสือกันก็คือเหมือนลอลิงเลยนะคะ นี่เหมือนลอลิงเลย จากนั้นถ้าจะทำให้เป็นสอเสือก็คือ เขียนเส้นเฉียงขึ้นไปแล้วหยุดที่เส้นสีฟ้านี้ค่ะ เติมหางเสือเลยนะ สอเสือ